เพื่อจะตรวจสอบว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่จะทำประกันประเภทหนึ่งได้หรือเปล่านะ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะถ้าเป็นรถเก๋งส่วนบุคคลรถกระบะส่วนบุคคลหรือรถตู้ส่วนบุคคลเนี่ย กำหนด ที่ผู้ขับขี่ได้ คุณสามารถระบุผู้ขับขี่ได้ถึงถึงสองคน หนึ่งคนก็ได้สองคนก็ได้ เพราะในการลด ลดลดลดผู้ขับขี่ลงเนี่ย สมมติว่าถ้าคุณเจาะจงว่าคุณเป็นคนขับ อายุเท่าไหร่ครับสมมติว่าคุณอายุเกินห้าสิบ ก็มีส่วนลด จาก การระบุผู้ขับขี่ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยหลักเบี้ยหลักคือตรงนี้นะครับ เบี้ยหลักนะฮะอันนี้คือเบี้ยอนุสัญญา เพราะฉะนั้นสามารถลดได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างกรมธรรม์ฉบับนี้เนี่ยไม่ระบุเห็นไหมไม่ระบุตรงช่องนี้ก็ก็ไม่มีส่วนลด ถ้าเกิดอายุสิบแปดถึงยี่สิบสี่ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าลด สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบหกถึงห้าสิบลด สิบห้า และเกินห้าสิบลด ยี่สิบ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเกินห้าสิบนะฮะท่านก็มีส่วนลดในระบุขับขี่ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าท่านเกิดลูกชายท่านล่ะครับ ท่านท่านระบุสองสองชื่อ นะท่านอายุห้าสิบเอ็ดลูกชายอายุยี่สิบห้า ก็มีส่วนลดแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เอาส่วนลดที่น้อยที่สุด มาเป็นตัวเกณฑ์ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านขับรถคนเดียว ไม่มีคนอื่นขับอยู่แล้วท่านระบุครับอย่างน้อยๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้มาทำให้ท่านจ่ายเบี้ยน้อยลง ผู้รับผลประโยชน์ บริษัทไฟแนนซ์ บังคับให้ ลูกค้าที่ผ่อนไฟแนนซ์เนี่ยจะต้องซื้อประกันภัยตลอดสัญญา เพื่อป้องกันว่ารถคันนี้หายบริษัทไฟแนนซ์จะได้ไม่ต้องฟ้อง ลูกค้า นะฮะแจ้งบริษัทประกันภัยแล้วได้เงินจากบริษัทประกันภัยดีกว่าโดยลูกค้าเป็นคนจ่ายเบี้ยประกันภัย ถ้าเกิดชนจนเสียหายแล้วนะก็สามารถที่จะเบิกเงินกับบริษัทประกันภัยได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราผ่อนไฟแนนซ์อยู่ ในช่องนี้เนี่ยเราต้องระบุชื่อไฟแนนซ์แล้วกรมธรรม์ฉบับนี้ก็ยกให้ไฟแนนซ์ไป ถ้าสมมติเกิดรถหายล่ะ นั้นคันนี้เนี่ยนะ ผมทำทุนไว้สองล้านแปด นะครับ ถ้าเกิดรถคันนี้หาย บริษัทก็ต้องจ่ายผมมาสองล้านแปด ถ้าสมมติว่าผมไม่ไปบอกกับไฟแนนซ์ว่า ผมไม่ไปบอกกับประกันภัยว่าผมจ่ายไปแล้วเท่าไหร่สมมติว่าผมจ่ายค้างค้างไฟแนนซ์แค่ล้านห้า ก็ต้องให้ทำสองบัญชีออกมาเลยให้เอาหลักฐานจากบิลเนี่ยไปให้บริษัทประกันไปให้บริษัทประกันภัยรับทราบ แล้วก็จ่ายการคุ้มครองมา แยกเป็นสองบัญชีเลยบัญชีหนึ่งก็จ่ายไฟแนนซ์ไป นะล้านห้าส่วนที่เหลือก็จ่ายผมมา เพราะนั้นก็จ่ายในวงเงินสองล้านแปดเลยครับ เพราะฉะนั้นไฟแนนซ์ต้องการให้คุณระบุไฟแนนซ์เป็นผู้รับประโยชน์แล้วกรมธรรม์ฉบับนี้ต้องให้กับไฟแนนซ์เป็นผู้เก็บเราเก็บไว้เฉพาะสำเนาอย่างเดียวเพราะฉะนั้นไฟแนนซ์จะได้มั่นใจตรงนี้ได้ วันคุ้มครอง นะครับ คันนี้คุ้มครองวันที่นะฮะสิบแปด สิบแปดมิถุนายน นะฮะห้าหนึ่ง สิ้นสุดสิบแปดมิถุนายนห้าสอง เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น เหมือนกับพรบเลยครับสิ้นสุด สิบหกจุดสามศูนย์ น นะครับ คันนี้ระดับที่หนึ่งก็คือคันคันเดียวในช่องนี้อาจจะทำเป็นสองคันก็ได้สามคันก็ได้ก็ขยายขึ้นมาเอาเป็นคันเดียวก่อนแล้วกันรหัสหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์คือรถเก๋งส่วนบุคคล แต่ถ้าหนึ่งสองศูนย์ล่ะก็เป็นรถเก๋งกันแต่รถเก๋งนะฮะ ที่เป็นชื่อใช้เพื่อการพาณิชย์อย่างเช่นรถคุณนะ ใช้เพื่อทำการค้าไปติดต่อลูกค้าเนี่ยเพื่อการพาณิชย์เพราะฉะนั้นเบี้ยจะแพงกว่าประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนมากเดี๋ยวนี้ก็จะใช้เป็นส่วนบุคคลหมดเลยครับหนึ่งหนึ่งศูนย์นะฮะ เบี้ยจะถูกกว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ยี่ห้อรถนะฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ดสามศูนย์นะซีรีส์เจ็ดนะครับ ไม่มีทะเบียนประกันได้ไหม เช่นเดียวกันกับพรบเลยครับ ไม่มีทะเบียนก็ประกันได้ เพราะทะเบียนไม่ใช่สาระสำคัญเลยครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็คือกลุ่มรถกลุ่มหนึ่ง อยู่ในห้ากลุ่ม นะ เพราะฉะนั้นบริษัทประกันภัยจะกำหนดกลุ่มรถอยู่ประมาณห้ากลุ่ม อย่างกลุ่มรถที่จ่ายต้องจ่ายเบี้ยแพงสุดก็คือกลุ่มรถนำเข้า โอสโมวินคาดิแลกเชฟโรเลตถือว่านำเข้าจากเมืองนอกรถพวกนี้ราคาแพงในเมื่อลูกค้ามีเงินซื้อรถราคาแพงก็ควรจะต้องจ่ายเบี้ยประกันภัยที่แพง อย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ยประกอบในบ้านเรา เบี้ยก็ถือว่าถูกหน่อยแต่ก็อยู่ในกลุ่มสอง กลุ่มห้าถูกที่สุดเลยอะกลุ่มห้าจะเป็นต้นโตโยต้าโซลูน่านิสสัน เอ็น วี อิซูซูซูกิคาเมเลียนนี่พวกนี้อยู่กลุ่มห้า หัวใจสำคัญอยู่ที่เลขตัวถัง นะทะเบียนรถผิดไม่ใช่สาระสำคัญ บริษัทประกันภัยไม่สามารถปฏิเสธได้ แต่เลขตัวถังต้องไม่ผิด ถ้าเลขตัวถังผิดเมื่อไหร่เนี่ย นั่นคือช่องทางของบริษัทประกันภัยที่จะปฏิเสธคุณได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องดูให้ดีว่าเลขตัวถังเนี่ยนะ ตรงกับทะเบียนรถไหม คุณต้องดูให้ดี ถ้าเกิดนะ ผิดตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยเป็นช่องว่างของบริษัทประกันภัยที่จะปฏิเสธได้เลยครับ รถคันนี้ ปีสองพันสี่ นั่นหมายความว่ารถคันนี้เนี่ยซื้อมาเมื่อปีสองพันสี่ทำไมเราต้องรู้คศล่ะครับเพราะเราจะรู้ว่ารถคันนี้เนี่ยนะซื้อเมื่อไหร่ราคาปัจจุบันนี้ราคาเท่าไหร่เราก็จะคำนวณที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็นทุนประกัน คันนี้ซื้อขายในตลาดสองล้านสามล้านกว่านะปัจจุบันนี้ขายอยู่ขายในตลาดสามล้านกว่าเพราะฉะนั้นผมก็ทำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำที่สองล้านแปดไม่ว่าจะเป็นรถถูกชนหรือรถหายไฟไหม้ก็รับผิดชอบสองล้านแปด นี่แหละคือสิ่งที่นะฮะเราจะต้องเอามาอ้างอิงว่าปีไหนกันแน่ เป็นรถเก๋ง เกินสี่เกินสาม สาม สองพันซีซี นะเกินสองพันซีซีเบี้ยก็จะแพงหน่อย ถ้าต่ำกว่าสองพันซีซีก็จะเบี้ยถูกหน่อย นะฮะ เอาละเราจะเข้า สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญสำหรับกรมธรรม์ฉบับนี้เลยนะครับ กรมประกันภัยหรือคอพนี่กำหนดบอกว่าจะต้องมีการคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลนอก นะ เพราะฉะนั้นการคุ้มครองชีวิตร่างกายบุคคลนอกเนี่ยนะ ให้คุ้มครองขั้นต่ำนะครับไม่ให้ต่ำกว่าหนึ่งแสน บริษัทประกันภัยที่ขายต่ำกว่าหนึ่งแสนถือว่าผิดผิดเอ่อผิดกฎหมายเลยครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะเรียนให้ท่านทราบว่าถ้าสมมุติว่า เพื่อนของท่าน ญาติของท่านหรือคนที่ท่านรักหรือคนที่ท่านรู้จัก เกิดถูกรถชนนะครับแล้วก็เสียชีวิตขึ้นมา เพราะฉะนั้นไม่ต้องต่อรองเลย บริษัทประกันภัยต้องจ่ายพรบหนึ่งแสน แล้วต้องจ่ายภาคสมัครใจว่าประเภทหนึ่ง สอง สามและห้าอีกหนึ่งแสนเป็นอย่างน้อยเพราะฉะนั้นใครที่ถูกรถชนตายเนี่ย สามารถเบิกค่าปลงศพได้ถึงสองแสนอย่างน้อยนะครับ อาจจะเบิกได้มากกว่านั้นก็ได้ ตรงนี้ลงว่าคุ้มครองสองล้าน ต่อหนึ่งคน ยี่สิบล้านต่อหนึ่งครั้ง สองล้านหมายถึงว่าสมมติผมขับรถ ชนนายก นายกได้รับบาดเจ็บต้องผ่าตัดสมอง มีใบเสร็จใบหนึ่งล้านเท่าไหร่ก็แล้วแต่บริษัทจ่ายตังค์เป็นจริงแต่ไม่เกินสองล้านบาทต่อหนึ่งคนในช่องนี้เนี่ยหลายหลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นการคุ้มครอง ชีวิตบุคคลภายนอกนอกรถไม่ใช่นะครับ บุคคลในรถก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นช่องนี้เนี่ยถ้าสมมติสมมติว่าผมขับรถไปชนนายก ที่อยู่ที่ที่วิ่งอยู่บนถนน แล้วรถผมหักหลบตกใจนะครับไปรถผิดไปพลิกคว่ำเพื่อนผมญาติผมน้องผมนะฮะ ทุกคนที่อยู่ในรถของผมเนี่ยก็ได้รับการคุ้มครองตามกรมธรรม์ฉบับนี้เหมือนกันไม่เกินคนละสองล้านบาท ในช่องชีวิตร่างกายบุคคลนอกเนี่ยจะยกเว้นนะฮะที่จะไม่คุ้มครองผู้โดยสารในรถเนี่ยนะก็คือเอาคนขับเป็นที่ตั้ง ถ้าเกิดผมขับ แฟนผมนั่งอยู่ในรถ ลูกผมนั่งอยู่ในรถพ่อแม่ผมนั่งอยู่ในรถกรมธรรม์นี้จะไม่คุ้มครองครับ เพราะฉะนั้นจะยกเว้นไม่คุ้มครองสามีภรรยาคนขับ พ่อแม่คนขับลูกคนขับ และถ้าเป็นลูกบริษัทอย่างเช่นรถคันนี้จดในนามนิติบุคคลจดเป็นลูกบริษัท ก็คือลูกจ้างขณะการจ้างงานก็ไม่คุ้มครองเช่นเดียวกันครับ น้องคุ้มครองหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็น พ่อตาแม่ยาย น้องเมียพี่เขยน้องตัวเอง คุ้มครองตามเงื่อนไขนี้หมดเลยครับ แล้วจ่ายในวงเงินสองล้านถือว่าเยอะไหมผมถือว่าไม่เยอะ นะเหตุผลก็เดี๋ยวนี้ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยบางทีผ่าผ่าตัดสมองเป็นล้านแล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะต้องหาบริษัทประกันภัยที่มีการคุ้มครองสูงๆ เพื่อมารองรับถ้าเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ย บริษัทประกันภัยจะได้จ่ายไหวเราจะได้ไม่ต้องไปจ่ายส่วนส่วนที่ขาด เพราะฉะนั้น บริษัทประกันภัยเนี่ยเราต้องหาบริษัทประกันภัยที่ให้การคุ้มครองสูงๆแต่จ่ายเบี้ยถูกๆอันนี้คือหลักการซื้อประกันภัยนะนะหาบริษัทประกันภัยที่หนึ่งเบี้ยไม่แพง คุ้มครองดีบริการเยี่ยม เบี้ยไม่แพงนะ คุ้มครองดีบริการเยี่ยม สมมติว่าสองล้านเนี่ยนะ มีใบเสร็จใบหนึ่งค่ารักษาพยาบาลสักล้านแปดเนี่ย บริษัท